ครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มีโปรโมชั่น รถกระบะดีๆมาบอกเพื่อนๆนะฮะมานำเสนอกันนะครับ ช่วงนี้นะฮะ ลูกค้าที่ประวัติดีนะฮะเครดิตดีนะฮะอย่าง D-Max All New คันนี้นะฮะ 1.9 Blue Power เนี่ย ราคา 599,000 นะครับประวัติดีฟรีเงินดาวน์ครับไม่ต้องใช้เงินเลยนะฮะฟรีเงินดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัย D-Max ทำได้ครับ Revo ทำได้นะครับไททันทำได้ Ford ทำได้ครับ เต็นท์ AP นะฮะมีรถปิกอัพ4ประตูหลากหลายมากมายครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูตามภาพเลยนะฮะ นี่ฮะไททันเกียร์ออโต้ ไททัน4ประตูเกียร์ออโต้ปี 2016 นะฮะคันนี้สวยใสครับผมสภาพดีฮะ 529,000 ครับฟรีเงินดาวน์ครับ0 บาทออกรถได้ครับผม คันนี้นะฮะสุดหล่อนะฮะ รีโวแต่งล็อกโคคันนี้ปี 18 นะครับ ราคา 629,000 นะฮะฟรีเงินดาวน์ครับผมคันนี้แต่งหล่อมากๆนะครับ แล้วก็ยังมี Ford Ranger ครับผม Ford Ranger นะฮะเกียร์ออโต้ Wildtrak นะฮะขับเคลื่อน4ล้อนะครับ คันนี้ฟรีเงินดาวน์ออกรถได้ครับผม รีโวคันนี้ก็เกียร์ออโต้นะครับ กระบะมีให้เลือกมากมายนะฮะประวัติดีออกรถได้ทุกคันครับ แล้วเดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆเดี๋ยวผมนู เอพีออโต้คาร์มานำเสนอเพื่อนๆเพิ่มเติมนะครับสวัสดีครับ